นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัพพจาอัพยาปัชชังสุขังโลเกติณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้ชี้แจงแสดงพระธรรมสัทธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบุญราศีแก่พุทธบริษัททั้งหลายที่ได้พร้อมใจกันมาณวันนี้ ดังที่อาตมาภาพได้ยกสุภาษิตไว้ณเบื้องต้นว่า อัพยาปัชชังสุขังโลเกติ แปลได้ว่าการไม่เบียดเบียนเป็นความสุขในโลก คำว่าอัพยาปัชชานั้นหมายถึงความไม่เบียดเบียน การมีความปรารถนาคิดให้ผู้อื่นมีความสุขเป็นจิตที่ประกอบด้วยความเมตตามองสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นเหมือนเพื่อน สัตว์โลกจึงเป็นเหมือนเพื่อนร่วมโลกที่ต่างก็มีความทุกข์เช่นเดียวกัน เมื่อเรามีจิตที่ประกอบด้วยความเมตตาแล้ว เราก็จะมองผู้อื่นด้วยความรักความสงสาร อยากเข้าไปช่วยเหลือเกื้อหนุน อยากให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากความทุกข์ ผู้ที่มีจิตคิดไม่เบียดเบียนผู้อื่น จึงพร้อมที่จะให้ช่วยให้การช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ส่วนความเบียดเบียนนั้นก็คือการทำให้คนอื่นหรือสัตว์อื่นเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ การเบียดเบียนทางกายนั้นก็คือการข่มเหงรังแกผู้อื่น การทำร้ายร่างกายหรือการกระทำการใดๆ ที่เป็นการสร้างทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น การเบียดเบียนทางวาจา คือการใช้วาจานั้นทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ เช่นการตำหนิ การนินทาว่าร้ายผู้อื่น ซึ่งจะเป็นผลทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษแก่ผู้อื่น การเบียดเบียนทางใจ คือการคิดอาฆาตพยาบาทผู้อื่น คิดไปในทางที่จะสร้างทุกข์สร้างโทษให้แก่ผู้อื่นเดือดร้อน การเบียดเบียนทั้งสามประการนี้เป็นการสร้างความทุกข์ให้เกิดแก่ตนเองและผู้อื่น และยังเป็นการก่อเวรกรรมที่ไม่จบสิ้นด้วย ในทางตรงกันข้ามหากมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไม่เบียดเบียนกัน อยู่ร่วมกันด้วยความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ดำรงชีวิตโดยยึดหลักพรหมวิหารสี่ประการ ความทุกข์ร้อนย่อมจะไม่เกิดขึ้น จะมีก็แต่ความสุขกายสบายใจเท่านั้น ส่วนพรหมวิหารสี่ประการนั้น คือหลักธรรมครองใจ เป็นหลักธรรมประจำใจเพื่อให้เราดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์ ประกอบด้วยความเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ความเมตตาก็คือความรักใคร่ ความปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุข มีจิตอันแผ่ไมตรี และคิดทำประโยชน์แก่มนุษย์สัตว์ทั่วหน้า กรุณาคือความสงสาร ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ มุทิตาคือความยินดี ในเมื่อเราเห็นผู้อื่นอยู่ดีมีสุข มีจิตผ่องใส เราก็พลอยยินดีด้วยเมื่อเห็นเขาได้ดีมีสุข อุเบกขาคือการรู้จักวางเฉย การวางใจเป็นกลาง เพราะพิจารณาเห็นแล้วว่าใครทำดีย่อมได้ดี ใครทำชั่วย่อมได้ชั่ว ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกฎแห่งกรรม พระพุทธเจ้าท่านทรงมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของความทุกข์ ฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสให้ญาติโยมชาวพุทธทั้งหลายจงหมั่นทำบุญทำกุศล คือบุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการ สิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ หรือกล่าวอย่างง่ายๆว่าการกระทำที่เกิดเป็นบุญเป็นกุศลแก่ผู้กระทำนั้น มีอยู่ด้วยกันสิบประการ คือประการที่หนึ่ง ทานมัย บุญสำเร็จได้ด้วยการบริจาคทาน คือการเสียสละนับตั้งแต่ทรัพย์สินเงินทองตลอดจนปัญญาความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยส่วนรวม ทานมัยนี้สามารถแบ่งได้ออกเป็นสามทาน คืออามิสทาน ธรรมทาน และอภัยทาน อามิสทานนั้นก็คือการให้วัตถุสิ่งของต่างๆ การแบ่งสรรปันส่วนที่เราให้ด้วยความเมตตาสงเคราะห์ ส่วนการให้ธรรมทานนั้นคือการแนะนำพร่ำสอนว่าอะไรดีอะไรชั่ว ชี้แจงให้บุคคลนั้นเห็น เรียกว่าการให้ธรรมทาน อย่างเช่นบิดามารดาสอนลูกหลานให้เว้นจากความชั่ว ส่วนอภัยทานนั้นคือการให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคือง ผู้ที่กระทำผิดแล้วมาขอโทษเราก็สามารถให้อภัยได้ ประการที่สอง ศีลมัย บุญสำเร็จได้ด้วยการรักษาศีล คำว่าศีลนั้นหมายถึงข้อบัญญัติทางพระพุทธศาสนา ที่กำหนดการปฏิบัติทางกายและวาจา เช่นศีลห้า ศีลแปด หรืออาจจะหมายถึงการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย การรักษาศีลเป็นการฝึกฝนไม่ให้เราไปเบียดเบียนผู้อื่น ในขณะเดียวกันก็เป็นการลดละเลิกความชั่วมุ่งกระทำแต่ความดี อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำลง เช่นไม่ไปผิดลูกผิดเมียกับผู้อื่น เป็นพ่อบ้านไม่กินเหล้าเมายาจะทำให้ลูกเมียมีความสุข เหล่านี้ล้วนเป็นล้วนเป็นการรักษาศีลและเป็นหนึ่งในการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง การรักษาการรักษาศีลในเบื้องต้น พอเรารักษาไปได้ดีแล้ว เราจะเรียกกันว่าศีลจะรักษาเรา ผู้ประพฤติปฏิบัติดีจะทำให้ปราศจากเวรภัยอยู่เย็นเป็นสุข อย่างช่วงสุดท้ายของการให้ศีลที่โยมได้รับกัน ก็แปลได้ว่า สีเลนะสุขติงยันติ จะมีสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา จะมีโภคทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะมีศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ จะไปพระนิพพานได้ก็ต้องอาศัยศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุนั้นจงชำระศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เสมอ ดังนี้เราจึงเรียกว่าศีลมัย บุญสำเร็จได้ด้วยการรักษาศีล ประการที่สาม ภาวนามัย บุญสำเร็จได้ด้วยการภาวนา คือการทำให้จิตใจของเราไม่ตกต่ำไม่ไหลไปสู่ความชั่ว เราเรียกว่าบำเพ็ญจิตตภาวนา การอบรมจิตใจในการละกิเลส ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น โดยใช้สมาธิปัญญารู้ทางเจริญและทางเสื่อม จนทำให้เรานั้นได้พบอริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เป็นทางที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์และบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด บุญที่เกิดขึ้นโดยการภาวนามีสองอย่างคือ สมถภาวนาและปิวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาคือใช้จิตใจเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง กระทั่งจิตนี้หนักแน่นมั่นคง เอาลมหายใจเข้าออกมาระลึกอยู่ภายในใจจนจิตสงบนิ่ง วิปัสสนาภาวนา วิปัสสนานี้ต้องต้องอาศัยปัญญามาเพ่งรูปเพ่งนาม หรือขันธ์ห้านั่นเองเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาฉะนั้นเมื่อเราเพ่งแล้วให้พิจารณาว่าขันธ์ห้านี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็คือตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา ห้ามไม่ให้มันแก่มันก็แก่ ห้ามไม่ให้เจ็บมันก็เจ็บ ถ้าเราปล่อยวางได้เราก็จะมีความสุขได้ เราต้องรู้จักผ่อนผัน อย่าไปยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป ประการที่สี่ อัปปจายนมัย บุญสำเร็จได้ด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนคือการให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ ได้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และพระภิกษุสงฆ์ การประพฤติตนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนจะถือเป็นบุญอย่างหนึ่ง ทั้งนี้ก็เพราะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยปฏิบัติต่อผู้ใหญ่ หรือการที่ผู้ใหญ่แสดงตอบด้วยความเมตตา การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้มีคุณธรรม รวมถึงการให้เกียรติและให้ความเคารพต่อความคิด ความเชื่อและวิถีปฏิบัติของบุคคลอื่น หรือสังคมอื่นที่แตกต่างจากเรา ประการที่ห้า ไวยาวัจจมัย บุญสำเร็จได้ด้วยการขวนขวายกิจการงานที่ชอบ คือการกระทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เกิดประโยชน์ต่อตนและส่วนรวม เป็นการให้ความช่วยเหลือสังคมรอบข้างในการทำกิจกรรมความดีต่างๆ เช่นเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในการทำความสะอาดสถานที่สาธารณะหรือวัดวาอาราม ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยสอดส่องดูแลบ้านยามที่เพื่อนบ้านไม่อยู่ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นบุญอีกรูปแบบหนึ่ง และผลของการกระทำในข้อนี้ก็จะช่วยให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นด้วย ประการที่หก ปัตติทานมัย บุญสำเร็จได้ด้วยการให้ส่วนบุญ คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง หรือการบอกให้ผู้อื่นได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ได้ทราบข่าวการบุญการกุศลที่เราได้กระทำไป กล่าวง่ายๆคือไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรก็เปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้มาร่วมทำบุญด้วย อย่างเช่นถ้าจะทำบุญสร้างตู้เก็บพระไตรปิฎกก็ให้ผู้อื่นได้ร่วมสร้างด้วย เปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมบุญ ร่วมแสดงความคิดเห็น รวมไปถึงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การกระทำดังกล่าวก็จะช่วยให้เราเป็นคนใจกว้างและปราศจากอคติต่างๆ เพราะเราพร้อมที่จะเปิดใจรับผู้อื่น ประการที่เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนา คือการได้ร่วมอนุโมทนา เช่นกล่าวคำว่าสาธุ เพื่อเป็นการยินดีในการทำความดีทำบุญของผู้อื่น เมื่อใครไปทำบุญมาเราก็รู้สึกชื่นชมยินดีไปด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ทำ ก็ขอให้เราได้มีโอกาสแสดงความรับรู้ด้วยใจด้วยความปิติยินดีในบุญกุศลนั้น อย่างเช่นเราเห็นเพื่อนไปทำบุญทอดกฐิน เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเขาด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำเองโดยตรงก็ตาม ประการที่แปด บุญสำเร็จได้ด้วยการฟังธรรม คือการตั้งใจฟังธรรมเพื่อให้ได้รับความกระจ่าง บรรเทาความสงสัย และทำความเห็นให้ถูกต้อง ซึ่งการฟังธรรมนี้ไม่จำเป็นต้องไปฟังที่วัดหรือจากพระท่านโดยตรงก็ได้ แต่อาจจะฟังจากทางแผ่นซีดี อินเทอร์เน็ต หรือฟังจากผู้รู้ต่างๆ และการฟังธรรมในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงแต่เฉพาะหลักธรรมในทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน จนทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้และปัญญา สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สู่หนทางแห่งความเจริญต่อไปได้ ประการที่เก้า ธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จได้ด้วยการแสดงธรรม คือการให้ธรรมะหรือข้อคิดดีๆแก่ผู้อื่น โดยการนำธรรมะที่เป็นประโยชน์ไปบอกต่อ เพื่อให้เขาได้รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่ดี หรือการนำเอาธรรมะไปขัดเกลากิเลสอุปนิสัย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา เพื่อที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติต่อไป ประการที่สิบ ทิฏฐทุชุกรรม บุญสำเร็จได้ด้วยการทำความเห็นให้ถูกต้องเหมาะสม คือการไม่ถือทิฏฐิเอาแต่ความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ แต่ให้รู้จักแก้ไขปรับปรุงพัฒนาความคิดและความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้ถูกต้องตามธรรมอยู่เสมอ รวมถึงการทำความเข้าใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษด้วย ตลอดจนการกระทำความเห็นให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ สัมมาทิฏฐินั้นคือความเห็นชอบว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว รู้เห็นว่าสิ่งใดถูก สิ่งใดผิด การรู้แจ้งในความทุกข์ รู้แจ้งในต้นเหตุแห่งทุกข์ รู้แจ้งในสิ่งที่ใช้ดับทุกข์ และรู้แจ้งในแนวทางแห่งการดับทุกข์ รวมถึงรับรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอน การทำบุญในพระพุทธศาสนามีเพียงสิบประการดังกล่าว โยมท่านใดจะเลือกทำอย่างไหนก็สามารถทำได้ตามกำลังและความสามารถของตน เป็นคนยากจนก็สามารถทำบุญได้ ถ้าหากผู้นั้นประสงค์จะบำเพ็ญบุญ เพราะบุญไม่ใช่เพียงแต่การให้ทานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงขอให้โยมทุกคนสั่งสมแต่ความดี เพราะการสั่งสมบุญนำซึ่งความสุขมาให้ ดังที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ว่า ปุญญานิกะยิลาภะสุขาวหานิ บุคคลพึงทำบุญทั้งหลายไว้เถิด ซึ่งจะนำสุขมาให้ ทุกสรรพสิ่งในโลกต่างก็เกลียดความทุกข์ ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น คิดมุ่งร้ายเบียดเบียนคนอื่นก็เหมือนก่อไฟไว้ในใจตน มีแต่จะเผาไหม้จิตใจให้รุ่มร้อน หากตั้งจิตคิดปรารถนาให้ผู้อื่นหรือสัตว์อื่นมีความสุข จิตใจของผู้คิดก็ย่อมมีความสุขไปด้วย แม้โลกจะวุ่นวายแต่ใจเราก็เป็นสุข เพราะความสุขที่แท้อยู่ที่จิตใจของเราเอง ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ขออ้างเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยอวยพรให้กับบรรดาท่านสาธุชนทุกท่านและครอบครัวจงปราศจากทุกข์โศกโรคภัยด้วยเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้